สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูกนิกานะคะ กับ We Love เทศบาลห้านะคะ นักเรียนคิดถึงโรงเรียนให้เข้ามาดูคลิปวิดีโอเยอะๆนะคะ พบกันค่ะในวิชาภาษาไทย
โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใส ปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล วิววิววิวหาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล วิววิววิวโอ้ทะเลแสนงาม
สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูตุ๊กตา หรือครูกนิกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหนคะ ไปเที่ยวป่าชายเลน เราจะมาเรียนบทที่สามนะคะ เรื่องป่านี้มีคุณ ถ้าพร้อมแล้ว ตามคุณครูไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
นักเรียนคะ นักเรียนเตรียมหนังสือพร้อมแล้วใช่ไหมคะ หนังสือภาษาพาทีบทที่สามนะคะ เรื่องป่านี้มีคุณ หน้าสามสิบสามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนชี้ตามคุณครูด้วยนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเราจะอ่านหนังสือผิดค่ะ บทนี้มีกฎเกณฑ์ ป่าชายเลนควรรักษา แหล่งเพาะหอยปูปลา สัตว์น้ำมาพักอาศัย ตัวสะกดมีแปดแม่ ดูให้แน่อ่านอย่างไร ความหมายของคำไซ ต่างกันไป คล้ายก็มี แสดงว่าบทนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียน เรียนเรื่องป่าชายเลน ป่าชายเลนอยู่ที่ไหนคะ ต้องอยู่ที่ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ มันต้องอยู่ที่ทะเลนะคะ แล้วมันเป็นแหล่งเพาะ หอยปูปลา เป็นสัตว์อะไร เป็นสัตว์น้ำนะคะ อีกเรื่องหนึ่งหลักภาษาที่เราจะเรียนก็คือ ตัวสะกดมีแปดแม่นั่นเองนะคะ แม่กอกา เราไม่นับเพราะมันไม่มีตัวสะกดค่ะ พร้อมแล้วไปอ่านเรื่องราวกันเลยนะคะ นักเรียนชี้ตามคุณครูด้วยนะคะ กระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สอง พันห้าร้อยสี่สิบสี่ ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอนข้าพเจ้าว่า ป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เพราะพวกเราเองก็รับประทานปลา แล้วก็ทานปู ทานกุ้งกันเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้ เพื่อรักษาพันธุ์ปลา พันธุ์กุ้ง ปู ให้มีมากเหมือนแต่เก่าก่อน ขณะนี้ป่าชายเลนถูกทำลายมากมายก่ายกอง เราน่าจะสอนลูกหลานเราให้รู้คุณค่าของป่าชายเลน ที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วย ที่ช่วยเก็บรักษาอาหาร เช่น พันธุ์ปลาต่างๆ นักเรียนดูนะคะ ดูคำศัพท์ค่ะ เรียนคำศัพท์ไปแล้วในคลิปที่ผ่านมา วันเฉลิมพระชนมพรรษา แปลว่าอะไร แปลว่าวันเกิดนะคะ วันเกิดของใคร วันเกิดของพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ซึ่งตอนนี้พูดภาษาชาวบ้านอย่างเราก็คือเป็นคุณแม่ของรัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พูดถึงในขณะนี้ก็คือรัชกาลที่เก้านะคะ สอนเรื่องป่าชายเลน ว่าป่าชายเลนมีความสำคัญคือ เป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ ให้เรากินได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูเป็นกุ้งมีเยอะแยะเลย แต่บ้านเราไม่มีนะคะ เพราะบ้านเราอุดรธานีไม่มีป่าชายเลนค่ะ อ่านต่อเลยนะคะ เด็กๆหลายคนยืนอ่านข้อความและดูผลการประกวดคัดลายมือที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอาลีเอ่ยชมฟ้าใสว่า เธอคัดลายมือได้สวยสะอาดและถูกต้องดีมาก ชโย ฟ้าใสประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดีกับเพื่อนรัก เพื่อนๆอีกหลายคนก็เข้ามา แสดงความยินดีกับฟ้าใสด้วย ขอบใจเพื่อนๆมากนะ ที่ให้กำลังใจ ฟ้าใสกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน เช่น ทำไมจึงชื่อว่าป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับต้นป่าไม้อื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราจึงต้องช่วยกันรักษาอนุรักษ์ไว้ ครูอารีสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลน เพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำ และต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน เด็กๆต่างไปหาความรู้ แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เพื่อนๆรู้จักต้นโกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังได้รู้เรื่องหิ่งห้อย ปูแสม ปลาตีน งูทะเล หอยแมลงภู่ นักเรียนดูนะคะว่าตัวละครของเรามีใครคะ มี คุณครูอาลีและเด็กๆ ใช่ไหมคะ มีใครอีกคะนักเรียน มีฟ้าใส มีใครอีกคะ มีปองใจนะคะ เป็นเพื่อนๆ ที่เขาคัดลายมือได้ชนะเลิศนะคะ คุณครูแจ้งเด็กๆว่าจะพานักเรียนไปทัศนศึกษา ทัศนศึกษาคืออะไรคะ ทัศนศึกษาก็คือการไป เรียนรู้นอกห้องเรียนเขาเรียกว่าทัศนศึกษานั่นเองนะคะ ครูอารีจะพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ไหนเอ่ย ที่ป่าชายเลนนั่นเอง แล้วคุณครูก็บอกให้นักเรียนไปศึกษาดูว่าป่าชายเลนเป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆบอกว่ามีต้นกงกลาง ต้นแสมต้นลำพู มีสัตว์ทะเลคือปลาตีน งูทะเล หอยแมลงภู่ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ นักเรียนเหนื่อยนักเรียนพักได้นะคะ ต่อค่ะ หน้าที่สามสิบหกนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอาลี ปองใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนี้เธอนอนหลับและฝันไปว่า มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ชอบมาที่บึงใหญ่ในป่า เพื่อจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหาร เราเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินได้ง่ายๆ สัตว์ประหลาดจึงร้องเปล่าประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลง เราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ได้ยินดังนั้น จึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่า ท่านอยากจะฟังเพลงอะไร แม่นกอยู่บนต้นไม้ ไม่ได้ยินดังนั้น จึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่า ท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้า สัตว์ประหลาดตอบ แม่นกถามว่า ท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงที่เกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกๆมาร่วมประกวดร้องเพลง ใครฝันคะนักเรียน ใครฝัน ปองใจนั่นเองฝัน ปองใจฝันว่าอะไร ฝันว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง อยู่ในบึงใหญ่จะจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหาร แต่ก็ออกอุบายว่า ให้สัตว์เหล่านั้นมาบอก มาร้องเพลงประกาศความดีของตนเอง ใครมาร้องเพลงแล้วก็จะมีรางวัลให้นะคะ แม่นกก็ดีใจนะคะ ที่จะได้รางวัลแล้วก็จะมาร่วมประกวดร้องเพลงนั่นเอง มีสัตว์อะไรมาประกวดบ้างมาดูกันนะคะ ลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรก จุกรูจุกรู นกร้องเพลงเพราะฟังเสียงสะเหนาะเกาะบนกิ่งไม้ ให้คนชื่นชม อารมณ์สดใส จุกรูจุกรู ตัวแรกผ่านไปนะคะ มาฟังลูกกบกันนะคะ ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบอบอบ กบน้อยในสระกระโดดไปมา หาจับมะแลงที่แย่งทำร้าย ใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา อบอบอบ นี่คือเจ้ากบนะคะ มาดูตัวที่สาม ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จิตจิตจิต มดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบาน ร่วมแรงร่วมใจ ขนถ่ายอาหาร เก็บไว้ได้นาน ทำงานขมีขะหมัน จิตจิตจิต ตัวที่สามผ่านไปนะคะ ตัวที่สี่คืออะไรคะ ผึ้งร้องเพลงว่า หึ่งหึ่งหึ่ง ผึ้งน้อยบินไปมา สอหาเกสร ล่อนลงคลุกเคล้า เอามาทำน้ำหวาน อาหารชูกำลัง หึ่งหึ่งหึ่ง ตัวสุดท้ายที่มาประกวดร้องเพลงคืออะไรคะ หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้ายค่ะ ว้อยว้อยว้อย ยามเดือนเคลื่อนคล้อย หิ่งห้อยส่องแสง ระยับระยิบ กระพริบลิบหรี่ โลกนี้สวยงาม เมื่อยามค่ำคืน ว้อยว้อยว้อย เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวด สัตว์แต่ละตัวตื่นเต้นระทึก กลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบ ฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาด มาดูกันนะคะว่าความดีตัวแรกความดีของลูกนก นกน้อยมีความดีอะไรคะนักเรียน ความดีของนกน้อยก็คือร้องเพลงไพเราะ ทำให้คนอารมณ์สดใสนั่นเองคือความดีของลูกนก มาดูความดีของอบอบอบนะคะ หาจับแมลงค่ะนักเรียนที่แย่งทำร้าย ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนาก็คือพืชพันธุ์ของชาวไร่ชาวนานั่นเองนะคะ มดล่ะคะ จิตจิตจิต มดตัวน้อยตัวนิด มดทำอะไร มดร่วมแรงร่วมใจ ขนถ่ายอาหารนั่นเองนะคะ แสดงว่าเขาเป็นคนมีความขยันและอดทนค่ะ แล้วผึ้งมีความดีอะไร ผึ้งก็มีความดีคือ คลุกเคล้าเกสรนะคะ เอามาทำเป็นน้ำหวานนั่นเอง ความดีของผึ้ง ตัวสุดท้ายวอยวอยวอย หิ่งห้อย นักเรียนเคยเห็นหิ่งห้อยใช่ไหมคะ หิ่งห้อยจะออกมาตอนกลางคืน ก็ความดีของหิ่งห้อยก็คือ ส่องแสงระยิบระยับกระพริบลิบหรี่ เมื่อยามกลางคืน ทำให้เรามองเห็นแสงไฟนะคะ อ่านต่อไปเลยค่ะ นักเรียนว่าสัตว์ประหลาดจะกินสัตว์ต่างๆหรือไม่นะคะ ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมด แล้ว พวกเจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ให้ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้ว ขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจ และขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตน ต่างร้องเสียงดังสนั่น ชโย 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 ปองใจสะดุ้งตื่นนะคะ เป็นไงคะ สัตว์ประหลาดกินสัตว์ต่างๆไหมคะ ไม่กินนะคะ เพราะสัตว์ประหลาดเห็นว่าสัตว์ทุกตัวมีประโยชน์ ก็เลยอยากให้สัตว์ต่างๆทำประโยชน์ให้กับระบบนิเวศ ระบบนิเวศแปลว่าอะไรคะนักเรียน ระบบนิเวศก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่อยู่และสิ่งแวดล้อมนั่นเอง สิ่งแวดล้อมคืออะไร คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ ใกล้จะจบแล้วค่ะอีกนิดเดียว เรื่องป่าชายเลน ให้ข้อคิดอะไรกับเราคะนักเรียน ข้อคิดเรื่องอะไรเอ่ย แอนแอน การรักษาป่าไม้จะทำให้มนุษย์และสัตว์อยู่พึ่งพาอาศัยกันอย่างมีความสุข เหมือนกับสัตว์ประหลาดและสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ร่วมกันในระบบนิเวศอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของป่าชายเลนค่ะ ข้อหนึ่ง เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ สัตว์น้ำมีอะไรบ้างคะ กุ้งหอยปู ปลา งู แบบนี้ก็มีนะคะ ข้อสอง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน สัตว์น้ำในระยะตัวอ่อนจะยังไม่แข็งแรง จะไปอาศัยอยู่ในป่าชายเลน แล้วเมื่อเติบโตแล้วก็จะลงไปสู่ทะเลนะคะ ต่อมาก็คือกำบังคลื่นลม ลมพัดแรงมาก โดยเฉพาะต้นโกงกางจะสามารถป้องกันลมหรือคลื่นทะเลไม่ให้พัดชายฝั่งได้นะคะนักเรียน สุดท้ายค่ะ ช่วยกรองของเสีย ของเสียคืออะไรบ้าง คือสิ่งที่มนุษย์ทิ้งลงไปในทะเล ต้นโกงกาง ป่าชายเลนนะคะ จะช่วยไม่ให้ของเสียลงสู่ทะเลค่ะนักเรียน มาดูต้นไม้ของเราเคยเห็นไหมคะ นักเรียนเคยเห็นต้นโกงกางไหม นี่คือต้นโกงกางสังเกตว่ารากมันจะเยอะมากเลยค่ะนักเรียน เต็มเลยค่ะ รากเยอะเพื่อ ยึดไม่ให้สิ่งต่างๆไหลไปสู่ทะเลได้ ต้นที่สองค่ะ ต้นอะไร อ่านว่า สมอแอ สแหมนะคะ ต้นสแหมก็จะอยู่ที่ ป่าชายเลนนะคะ ต่อไปมาดูปู ปูแสมค่ะนักเรียน ปูแสมก็จะอยู่ป่าชายเลน ปูแสม เรานำมารับประทานได้นะคะ ใส่ในส้มตำ อร่อยอร่อยตำปูนะคะ ต่อมาหิ่งห้อยวอยวอยวอย เห็นไหมคะ หิ่งห้อยจะมีแสงกระพริบริบหรี่นะคะ ต่อมาตัวอะไรเอ่ย งูทะเล งูทะเลน่ากลัวนะคะ เราชอบงูกันไหมคะ ตัวมันจะลายๆนะคะ อยู่ในทะเล ลำพู ต้นลำพูนะคะ จะเป็นที่อยู่ของหิ่งห้อย นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ต่อมา หอยแมลงภู่ ชอบกินไหมคะ อร่อยมาก ปลาตีน นักเรียนเห็นไหมคะ เขาจะมี เขาจะมีตีนนะคะ เราจะไม่เรียกปลาเท้านะคะ เราเรียกว่าปลาตีน จะอยู่ที่ป่าชายเลนนั่นเอง นักเรียนมาเลือกคำตอบสิคะว่า สัตว์อะไรบ้างที่อยู่ป่าชายเลน ติ๊กตอก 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 หอยอยู่ไหมคะ หอยอยู่ไหม หอย แกะอยู่ไหมคะ ไม่อยู่ ผีเสื้ออยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ กุ้งอยู่ไหมคะ หนูอยู่ไหมคะ หนูอยู่บ้านของเราค่ะ ไม่อยู่นะคะ ปูอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ เหยี่ยวอยู่ไหมคะ อยู่นะคะ เหยี่ยวแดง เยอะมากแถวจันทบุรีนะคะ ถ้าใครเคยไปเที่ยว ลิงอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ นกอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ ปลาตีนอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียนอย่าลืมรักษาระบบนิเวศเพื่อให้สิ่งแวดล้อมอยู่กับเราไปได้นานๆนะคะ สำหรับวันนี้
โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามอง
สวัสดีค่ะนักเรียน